ไทยแข็งข้อตอกกลับทรัมป์อันวาจะยอมรับสันติภาพก็ต่อเมื่อลากคอเขมรมาขอโทษค่ะ จับตาท่าทีของนายอันวาร์ อิบราฮิมและโดนัลด์ทรัมป์ให้ดีค่ะ เพราะหลังจากที่ทั้งคู่ยกหูหาผู้นำไทยให้กลับมาเจรจาสันติภาพอีกรอบจากที่ไทยยกเลิกสันติภาพไปโดนัลด์ทรัมป์ค่ะรีบขึ้นเครื่อง Air Force One แล้วประกาศแบบสะใจบน Truth Social ว่าผมหยุดสงครามไทยกัมพูชาแล้ววันนี้หลังโทรหาอนุทินและฮุนมาเนตคนละสายรัวๆแต่ฝั่งไทยก็ไม่อ่อนข้อค่ะตอบกลับแบบนิ่มๆว่าขอหลักฐานก่อนนะครับเพราะชายแดนจริงมันไม่ได้ง่ายเหมือนเด็กมัธยมทะเลาะกันแล้วผู้ใหญ่เรียกมาจับมือประนีประนอมและจบซึ่งเหตุบึ้ม pmn2 ในศรีสะเกษที่ทำให้ทหารไทยเจ็บสี่นายในหนึ่งรายสูญเสียขาค่ะทำให้รัฐบาลอนุทินต้องเบรกสนิท เค แอล Accord ฉบับที่ทรัมป์เซ็นเป็นพยานเมื่อปลายตุลาเพราะไทยถือว่าต้องมีการพิสูจน์เรื่องทุ่นใหม่ก่อนไม่ใช่ให้ใครมาประกาศบนโซเชียลแล้วบอกว่าให้จบกันง่ายๆค่ะ โดยทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ความผ่าน เฟซบุ๊ก ตอบกลับแบบนิ่มๆแต่คนไทยถึงกับต้องลุกขึ้นปรบมือให้เลยค่ะบอกว่า เมื่อคืนนี้ผมได้รับโทรศัพท์จากนายกรัฐมนตรีอันวาร์ อิบราฮิมแห่งมาเลเซียและประธานาธิบดีสหรัฐนายโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งทั้งสองท่านได้พูดคุยหารือกับผมเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาพร้อมทั้งขอให้รัฐบาลไทยยังคงดำรงเป้าหมายการสร้างสันติภาพตามแนวทางที่ได้ลงนามในปฏิญญาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ต่อไปและผมก็ได้แสดงจุดยืนของรัฐบาลไทยซึ่งพอสรุปใจความสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง ผมได้ขอบคุณทุกคำแนะนำและรับฟังความคิดเห็นของผู้นำทั้งสองท่านในฐานะที่เป็นพยานในปฏิญญาดังกล่าวเพื่อนำมาพิจารณาร่วมกันกับข้อมูลที่หน่วยงานความมั่นคงของไทยมีอยู่ในการไปดำเนินการกำหนดแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมจากเหตุการณ์ที่ฝ่ายกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดและละเมิดเงื่อนไขที่ระบุไว้ในปฏิญญา สอง ผมได้แจ้งให้พยานทั้งสองท่านทราบว่าผู้ร่วมสังเกตการณ์จากหลายประเทศได้เข้าไปทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุได้ยืนยันว่าทุ่นระเบิดทั้งสี่ทุ่นเป็นทุ่นระเบิดใหม่ที่มีการลักลอบเข้ามาวางในเขตพื้นที่ของไทยหลังจากที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามในปฏิญญาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคมแล้ว สาม ผมได้ยืนยันว่ารัฐบาลไทยจะระงับการดำเนินการภายใต้เนื้อหาที่ระบุไว้ในปฏิญญาจนกว่ากัมพูชาจะยอมรับว่าตนมิได้ปฏิบัติตามและได้ละเมิดเงื่อนไขดังกล่าวและต้องมีคำแถลงขอโทษต่อประชาชนชาวไทยในกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูมะเขือซึ่งได้ทำให้ทหารของไทยได้รับบาดเจ็บและสูญเสียอวัยวะ สี่ ผมได้ย้ำว่ารัฐบาลไทยทรงไว้ซึ่งสิทธิและมีอำนาจที่จะดำเนินการใดๆเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศและสร้างความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆที่พึงจะกระทำเพื่อปกป้องประเทศและประชาชนให้พ้นจากภัยคุกคามของต่างชาติ ข้อห้าผมได้เรียกร้องให้ผู้นำของทั้งสองประเทศในฐานะที่เป็นสักขีพยานในปฏิญญาดังกล่าวให้ทำการแจ้งไปยังนายกของกัมพูชาให้เคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัดและมีความจริงใจต่อประเทศทั้งสี่ที่ได้ร่วมกันลงนามในปฏิญญาเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์และได้ขอให้ผู้นำทั้งสองเน้นย้ำต่อผู้นำรัฐบาลกัมพูชาว่าจะต้องไม่มีการขัดขวางใดๆของฝ่ายกัมพูชาต่อการเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ฝ่ายกองทัพไทยเป็นผู้ดำเนินการซึ่งได้มีการกำหนดพิกัดและพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อหกผมได้แจ้งต่อท่านประธานาธิบดีสหรัฐและนายกมาเลเซียว่าการที่กัมพูชาไม่เคารพต่อปฏิญญาและไม่ยอมรับผิดต่อเหตุการณ์ที่ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บและต้องสูญเสียอวัยวะในครั้งนี้จะทำให้ประชาชนชาวไทยหมดความมั่นใจและหมดความเชื่อถือต่อรัฐบาลกัมพูชาซึ่งจะยังมีผลให้การดำเนินการที่จะนำไปสู่การสร้างสันติภาพมีความยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง ข้อเจ็ดผมได้ยืนยันว่ารัฐบาลไทยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับทุกชาติเพื่อเสริมสร้างสันติภาพในภูมิภาคอาเซียนแต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลไทยก็ไม่ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ใดๆต่อไปกับเพื่อนบ้านที่ไม่มีความจริงใจและคอยคุกคามอธิปไตยของไทยอยู่ตลอดเวลา ข้อแปดผู้นำทั้งสองท่านได้รับทราบจากผมว่ารัฐบาลไทยและพี่น้องประชาชนชาวไทยมีความเสียใจและผิดหวังต่อเหตุร้ายแรงที่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาประเทศไทยก็เคยให้ความช่วยเหลือให้ที่พักพิงแก่ผู้อพยพหนีภัยสงครามชาวกัมพูชาด้วยความปรารถนาดีและด้วยความมีมนุษยธรรมจึงไม่คาดคิดว่ารัฐบาลกัมพูชาจะกระทำตนเป็นปฏิปักษ์และเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศไทยและยังได้ทำร้ายคนไทยได้ถึงระดับนี้ ข้อเก้าผมได้เน้นย้ำว่ารัฐบาลไทยไม่เคยมีเจตนารุกรานกัมพูชาแต่มีความพร้อมที่จะดำเนินการตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยและเกียรติภูมิของชาติและเพื่อสร้างความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยในทุกวิถีทาง ข้อสิบประธานาธิบดีสหรัฐได้ถามผมว่าเรื่องการเจรจาทางการค้าระหว่างไทยและสหรัฐมีปัญหาอะไรหรือไม่ซึ่งผมได้เรียนท่านไปว่าอยากจะขอให้ท่านได้ลดอัตราภาษีให้กับประเทศไทยมากกว่านี้ซึ่งท่านได้ตอบมาอย่างอารมณ์ดีว่าในอัตรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไทยได้รับถือว่าต่ำมากผมก็ได้พูดกับท่านว่าหากต่ำจริงผมคงไม่เดินไปขอท่านที่เกาหลีใต้ให้ลดลงอีกเพราะประเทศไทยก็ได้ให้ความร่วมมือในทุกๆด้านกับสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างดีขอให้ท่านได้ให้หน้าผมบ้างท่านได้ตอบกลับมาว่าท่านจะไปคุยกับทางกัมพูชาซึ่งหากกัมพูชาไม่ขัดขวางการถอนทุ่นระเบิดของไทยแล้วฝ่ายไทยสามารถดำเนินการเร่งถอนทุ่นระเบิดได้อย่างรวดเร็วประธานาธิบดีสหรัฐจะพิจารณาให้มีการปรับลดภาษีให้มากกว่านี้ท่านพูดกลับมาในท่วงทำนองที่แปลเป็นไทยได้ว่าหากคุณดำเนินการกำจัดทุ่นระเบิดอย่างรวดเร็วฉันจะพิจารณาลดเปอร์เซ็นต์ให้คุณมากขึ้นอาจจะไม่ตรงทุกคำศัพท์แต่ก็อยู่ในโทนนี้ครับข้อสิบเอ็ดท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็บอกว่าจะเร่งทำเอกสารในนามประธานอาเซียนเพื่อย้ำความเข้าใจและให้ทั้งสองประเทศได้ดำเนินการตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในปฏิญญาอย่างเคร่งครัดต่อไป ก่อนวางสายทั้งประธานาธิบดีสหรัฐและนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้ขอให้ผมส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนซึ่งผมได้กล่าวขอบคุณทั้งสองท่านไปในขณะเดียวกัน ผมกราบขออภัยพี่น้องประชาชนที่อาจจะส่งข้อความนี้ล่าช้าไปเล็กน้อยเนื่องจากกำลังปฏิบัติภารกิจที่สำคัญยิ่งที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน